ตัดหมดปะเนี่ย
หมดเลย
ไอ้ทำไว้เนี่ยเอาอีก อันนี้ก่อนเลย
รู้แล้วว่าเล็กหน่อยเขาให้คลอดนั่นมาเนี่ย ใส่บาทแล้วเอ็งหรือยัง
หนึ่งเครื่อง ถ้ามันเหลือเอาไปใช้นี่จะ
เอ็งปลูกบ้างหรือยังเนี่ย
ใช้แบบนี้จะ ยี่สิบเลย คือไว้จะเติมหามันหัวมันเด้อ
อุ้ยใจเย็นไม่ได้เลย
มันสิลืมกูสิลืมนะเฮ็ดแล้วนะเลือกใส่กูนำไป ข้างหลังที่หลังรถเลย
เดือนเมษาพฤษภาก็เริ่มแล้ว
ไม่ได้เอามันสิลืมหามันซึมหัวแต่ว่ามันก็บ่หัวเลย
ไม่ต้องมาก็
มันก็บ่กินเลย มันออกหน่อยเนาะ ลายอยู่บ่ กูหลอดลงกูล้างมืออ่อนน้ำมัน เหล็กคู่มือมันนะมีเหล็กเครื่องไม้เหล็กเครื่อง บ่มีก็ต่อเลยแบบนี้แค่ดีอ่ะ หาเหล็กออกมา มันจะก็มาเอาเขาเอามันเครื่องนี้เขาเรียนก่อนเดี๋ยวเขาก็ต่อทะเบียนเลยจ้า เลขเดิม ทะเบียนเดินก็ต่อเลย ทะเบียนเดินก็ได้เข้าไป ไว้มันก็ตรวจแก๊สตรวจแก๊สเลย แต่ว่าก่อนเขาตรวจง่ายเด้อ เราแรกเข้าไปมันก็ตรวจแก๊สเนี่ยผ่านแต่มันเหลือเกินมันแน่นี่ย่ามันถึงข้ามเมื่อวันเสาร์ที่วันศุกร์ที่มัน นะตัวเดียวคนละ เขาต้องการ เดี๋ยวดีถึงวันที่20ต้องเด็กมียกเสาของเขาอยู่ ยกเสา
ทุกคนคือว่าผมจะมาเก็บกะเพรานะครับผมทุกคนนี่ แล้วก็มีใบมะกรูดใบมะนาวด้วยผมทุกคน โอ้โหต้นสวยด้วย เฮ้ยผมจะเอาใบมะกรูดไปใส่ด้วยดีกว่าเปล่าดีเปล่า มาเก็บใบกะเพรา โอ้ นี่วันนี้เราได้ผัดปลาหมึกครับผมทุกคน เฮ้ยนกนกนกทุกคนครับยังไงก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนก็ด้วยผมทุกคนคือว่า ตอนนี้ช่องผมถึง1,000 subscribe แล้วผมต้องกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนมากๆนะผมทุกคนที่เข้ามากดไลค์แล้วก็กดติดตามผมที่ support ผมแล้วก็ให้กำลังใจผมต้องกราบขอบคุณมากๆนะผมทุกคน ขอบคุณจริงๆขอบคุณที่สุดเลยผมทุกคนนี่ถ้าไม่มีทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามารับชมแล้วมากดติดตามผมก็ ไม่ได้ถึงประมาณนี้ผมทุกคนนี่ ก็วันนี้ผมจะผัดปลาหมึกกับผมทุกคนนี่ ดูใบกะเพราสดๆจากที่สวนเราผมทุกคน โอ้หลุดมาเป็นต้นเลย ผมยังไม่ได้ฉลองอะไรเลยครับผมทุกคนก็เหมือนว่าเราฉลองนิดนึงดีใจนิดนึงเพราะว่า เราได้ทำให้ทุกคนเข้ามากดไลค์กดติดตามพวกเรานะครับผมจนถึง 1,000 Subscribe นะครับทุกคน เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมทุกคนเดี๋ยวผมจะมาฉลองหาหมึกกุ้งอะไรมาทำอร่อยๆลวกกินอะไรเงี้ยผมทุกคน นี่ทุกคนดูใบกะเพราสวยมาก สวยจริงๆครับผมทุกคน โอ้โหตะลิงปิงแซ่บๆเลย ผมจะใส่ใบมะกรูดหรือเปล่าไม่ได้ผมไม่ได้ใส่แล้ว นี่ใบมะกรูด แซ่บ โอ้ตรงนู้นมันเป็นกระจกดิ ตรงนู้นมันเป็นกระจก
มีถั่วเน่าอ่ะ มีสันจางน้ำพริกมีพริกแดงน้ำพริกหมูเน่าน้ำพริก
ทุกคนคือว่าเราเจอกระเทียมแล้วเราเพิ่งมาตำใส่ที่หลัง
เก๋ สารพัดอย่างแต่ผมไม่ได้มาทำ ผมมีน้ำพริกลาบ ตำน้ำพริกลาบได้อยู่ นี่น้ำตกเต้าหู้อ่ะ จ้ะ ข้าวแบบนี้เรียกขนมจีน
อ๋อเนี่ยอ๋อเอา6,400คืออะไร
ฮะ
มันชอบถอนรถคืออะไร ของมัน
อะไรอ่ะ
เนี่ย พวกคลิปอ่ะ มันคุยผมไป3,000กว่าบาทไม่เหรอเอา4,000นะ
เนี่ยพี่ไปถาม
เอา6,400อ่ะ
มันกวนอยู่แล้วไอ้ร้านนี้มันเอาแพงเอาเกินไม่รู้ดิผมมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อุ้ย รถล่วง
เอาก่อนมันก็ ล่อไป8,000นั่นเลยเนี่ย
เค็มอะไรนะ
ไอ้ติ๊บเนี่ยมันนิสัย ไปกินกินนะแต่ไอ้นี่ ต้มมาแต่ละทีนั่น ทำอย่างเราไม่รู้เรื่อง
ทุกคนคือว่าผมจะใส่ใบกะเพราแล้ว อันนี้ก็พอแล้ว ใบกะเพราสดๆจากต้น นี่ เก็บง่ายๆ ใบกะเพราเยอะมาก
ทำไมถาม หายรูปตรงไหนรู้กลางบอก
อืม
เขาคุยมันคุยกับเราไว้สองต้นเกิน4,000
อ่า
เมื่อกี้6,400
แล้วว่าไง
ก็เท่ากับครั้งที่แล้วที่เราไป8,000
แล้วว่าไง
ผมบอกกลับไปรับเลยผมคุยที่ร้าน ไม่ต้องเอาลง
เดี๋ยวอ้วนรอมันไปเคลียร์ก็ได้คุยราคาให้มันจบก่อนที่โทรบอกพี่แฟนด้วยเพราะพี่แฟนก็ยังคุยไม่ได้
ไม่ต้องผม
พูดอะไรกันเลยไม่บอก
ไม่ต้องอะไร
เลิกตัวกัน
ผมเมื่อกี้ไม่เอามาส่ง โอ้โห ของ ที่อยู่ในร้าน
เราคุยไว้ สองต้นมันก็4,000แล้วมันบอกเองว่าเปลี่ยนปั๊มน้ำกับใช้มันผลิตไปที่เรามา8,000
อ้วนเบิกตังไปแล้วไปเคลียร์ทีเดียวเลยเพราะอ้วนคุยราคาไว้อีกราคาหนึ่งมันบินมาทวงด้วย1,400อ้วนเห็นแล้วอ้วนก็เลยบอกว่าให้เอากลับไปเดี๋ยวอ้วนเข้าไปคุยที่ร้าน ก็เดี๋ยวก็คุยราคาจบ เออก็ใช่ไงอ้วนก็เลยรู้ราคาแล้วอ้วนก็เลยบอกว่ายังไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวเข้าไปคุยที่ร้านเดี๋ยว
คนดู
ก็เอาตังค์ไปเคลียร์
ก็มันอยู่แล้ว
ข้าว ทุกคนนี่ก็พอปลาหมึกเราได้เสร็จเลยนะครับผมนี่ มากินข้าวด้วยกันครับผมทุกคน ข้าวเที่ยง คนอื่นเขากินกันหมดแล้ว
โอ้ เบาๆเบาๆไม่ต้องรีบ
โอ้
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันจะกระจายกลางกล้องก่อน
มันนี่สำลักไปของเรา
ตัดหมดปะเนี่ย
หมดเลย ผมบอกทุกคนว่ามันเค็มนิดนึงนะทุกคนแต่ก็ได้อยู่ ใส่เครื่องใส่เนื้อเน้นไม่เค็มไม่แปะ เค็มนิดนึงครับผมทุกคน ทุกคนคือว่าผมได้ทำการกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วผมทุกคนก็อิ่มมากๆผมทุกคนยังไงก็ตอนเที่ยงขอให้ทุกคน กินข้าวกันเยอะๆด้วยผมทุกคนจะได้มีแรงทำงานกันนะผมทุกคนก็คือว่า ตอนนี้ผมถึง1,000 sub แล้วผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามากดไลค์แล้วก็กดติดตามผมแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะผมทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ ที่โหทุกคนผมต้องขอบคุณมากผมทุกคนขอให้ทุกคน กินข้าวกันเยอะนะผมทุกคนแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยผมทุกคนยอด โหทุกคนนี่ เก้าอี้ แล้วก็วางทุกคนประเตนได้ทำการปอกแตงโมนี่
กว่าจะปอกได้ต้องไปหลายเขตหลายอำเภอนะแล้วขออำเภอนู้นบอกว่าขออนุญาตปอกแตงโมค่ะ
โหแล้วแช่ตู้เย็นด้วยนะ
ใช่กว่าจะมาทำการปอกได้ต้องไป ขอ สำนักงานเขต
ต้องทำเรื่อง
ทำเรื่องไปอีกเยอะ
คุณดู
อ้าวกิน
มันนี่มากเลย
บอกว่ากินแตงโมไปยืน คืน
โอเค เร็ว หวานหวาน กางเกงเรากำลังจะทำกับข้าว กิน
พอแล้ว
อะไรเลยก็ ยามันจะลื่นแล้วก็เดินมาหัวโลกหัวตรงมาแตะตัวอีก ไอ้ทำไว้เนี่ยเอาอีก นี่มาเฮ้ย ครับ อย่างน้อย
ลุงกองกินแตงโมเร็ว ลุงกองครับ
ครับ
แตงโมอร่อยๆ
อยู่ ล้ำแบบ
คูณ3เลย
โอ้ราคาแพงล้ำ โอ้แมลงนั่นอยู่ไม่ได้เจอน้ำยาวิ่งหนีออก
เรียก
พี่อ้วน
ใช่
ครับ
ทุกคนนี่ผมได้ปูนาของช่างเท่แม่ช่างเท่ส่งมาให้ผมตัวนี้ ผมจะเอาไปคั่วกินกับข้าวสวยแซ่บๆครับผมทุกคนนี่
ลงเรือลำเดียวกันแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
ตายอย่างเดียวแหละตอนนี้
เขาได้ทำการนึ่งมาแล้ว
มา
ปูนาทุกคน
ไหมอ่ะ
ใหญ่ๆด้วย เราไปใส่รสดีเพิ่มใส่ซอสเพิ่มจะเค็มปะ
ได้อร่อยหมด แกะเอาไอ้ตัวกระดองมันออก แกะกระดองมันออกแล้วเอาลงไปคั่วในกระทะแล้วก็ใส่รสดีใส่อะไรเพิ่มคั่วรับรองอร่อย
ขอบ
ฉีดซอส
หอม เพราะว่าข้างในมันจะจืด
พริกไทยนิดนึง
ข้างในมันจะจืด
มันกรอบเลย
ใช่
เรื่องกรอบมาก
แล้วไปทำใหม่หมด
มื้อเย็น ช่างเก้งอารมณ์ไม่ดีแล้วทุกคนหิวข้าว
ผมอารมณ์ดีหมดเลย
ก็เบิ่งหนามันออกอยู่แล้วว่ามันรสดีพอดี
ไอ้เก้ง หน้ามันก็รู้แล้ว
หน้ามันเสมอต้นเสมอปลายเลยนะเว้ย อันนี้เขาจะเอาก็ไม่ขาย
เขามาคุย จะขายก็มีใครจะเอา
ทุกคนนี่เราเลิกงานกันเลยนะครับเตรียมตัวกลับบ้าน
สองที่แล้ว
แล้วพี่จะไล่กลับบ้าน
ผมก็นี่
นะ
นั่งวันพรุ่งนี้แหละเมื่อเขาดู
ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามไปเราก็ด้วยผมทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยครับผมทุกคน
แสดงว่าเมื่อกี้ผมได้ยินตั้งแต่ตาตั้งแต่ข้างบนแล้ว
อู้จะลืมแล้วเนี่ยเว้ยเนี่ย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอผมก็ด้วยผมทุกคนแล้วผมบ๊ายบาย
เราจะไปที่ไหนกันเนี่ย